ครับผมเข้ามาธุรกิจนี้ได้ยังไงทำไม รับราชการก็ดีอยู่แล้ว ขนาดเนี้ย พันตำรวจเอกเนี่ย พูดถึงแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ให้ผมเป็นตำรวจให้ผมมีอาชีพ มีความเป็นอยู่ ในสังคมได้อย่างมีเหตุมีผลแต่สิ่งที่สำนักงานแห่งชาติเอาจากผมไปคือเวลา ผมเป็นตำรวจตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวัน สามสิบวันในหนึ่งเดือน สิบสองเดือนในหนึ่งปีเป็นตำรวจไม่มีวันหยุด นั่นคือสิ่งที่ผมถูก เอาไปจากสำนักงานแห่งชาติและที่ท่านให้ผมอีกคือค่าตอบแทนหรือเงินเดือนที่มั่นคงและแน่นอน ปีหนึ่งขึ้นสองครั้งครั้งละสี่ร้อย สองร้อย
อ่ะนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างคลิปบางช่วงบางตอนนะฮะที่นายตำรวจนายนี้ก็พูดถึงชีวิตความเป็นอยู่ของการเป็นตำรวจครับก็พูดง่ายๆว่าคือพูดในลักษณะว่าเงินเดือนตำรวจน้อยสวัสดิการก็น้อยแล้วก็รวมทั้งต้องใช้เวลานะฮะเป็นตำรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและที่สำคัญกว่านั้นก็คือไม่สามารถที่จะให้ในเรื่องของรายได้ที่ดีได้เนี่ยนะครับก็เลยต้องมาทำธุรกิจกับบริษัทไดคอนกรุ๊ปปรากฏว่าหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปครับพันตำรวจเอกนายนี้ได้มีการชี้แจงว่าคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับงานเนี่ยจัดขึ้นที่เมืองทองธานีและวันนั้นเนี่ยได้เจอบรรดาสมาชิกของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เสริมความงามซึ่งบริษัทดิไอคอนนั้นรับหน้าที่ในการจัดงานให้เพื่อทำการประชาสัมพันธ์เนื้อหาบนเวทีเป็นการพูดถึงการเป็นแม่ทีมของบริษัทแห่งนี้นะครับซึ่งตนเองเป็นแม่ทีมที่มีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยกว่าคนว่าดีอย่างไรโดยระบุว่าตัวเองนั้นเป็นสมาชิกได้เพียงสองปีหลังจากนั้นก็ได้ลาออกมานะครับส่วนประเด็นที่มีการพูดถึงการทำงานในการเป็นตำรวจทั้งเรื่องของวันหยุดที่แทบจะไม่มีรวมไปถึงรายได้ที่ขึ้นปีละ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทยืนยันว่าเป็นประสบการณ์การทำงานในชีวิตตำรวจที่ผ่านมาและไม่ได้มีเจตนาที่ไปโจมตีสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่สังคมกำลังเข้าใจนะครับพร้อมกับย้ำนะครับว่าจนถึงวันนี้ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นสมาชิกของบริษัทไดคอนกรุ๊ปไม่เคยรู้จักบอสพอและไม่รู้จักบอสคนอื่นในบริษัทไดคอนด้วยนะครับนี่ฮะนี่คือคำอธิบายของเอ่อตำรวจนายนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็บอกว่ารวมทั้งที่ผ่านมาตัวเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียแต่อย่างใดและสาเหตุที่ต้องสวมเครื่องแบบขึ้นเวทีเป็นเพียงแค่การทำธุรกิจเสริมเท่านั้นแน่นอนครับแม้ว่าคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เผยแพร่ออกไปเนี่ยฮะไม่เคยเป็นสมาชิกของ The iCon ไม่เคยรู้จักบอสพอไม่รู้จักบอสอื่นๆใน The iCon นะครับแล้วก็รวมทั้งเคยเป็นสมาชิกบริษัทอื่นแต่ตอนนี้ลาออกไปนานกว่าสองปีแล้วคืออธิบายแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะคือนายตำรวจนายนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยเป็นสมาชิกของบริษัท ที่เป็นบริษัทขายตรงด้านเสริมความงามฮะและก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นบริษัทที่กลุ่มของบอสพอลเนี่ยเขามีทีมมาชื่อว่า The Icon อยู่ในบริษัทเสริมความงามแห่งนี้ก่อนที่ในภายหลังเนี่ยกลุ่มของบอสพอลจะแยกตัวออกมาตั้งบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปในภายหลังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับและหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปครับแน่นอนครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็มีมากและล่าสุดพันตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรหรือว่าบิ๊กต่ายครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสั่งการครับไปยังพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีหรือว่าบิ๊กอ้อครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยเรื่องดังกล่าวจะต้องแบ่งเป็นสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือให้มีการตรวจสอบนายตำรวจนายนี้ครับที่พูดลักษณะเป็นการเป็นโค้ดแบบพูดชักชวนให้มีการเรียกมาสอบปากคำทันทีโดยให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้พิจารณานะครับว่ามีพฤติกรรมอย่างไรโดยมีรายงานว่าบิ๊กเต่านะครับทางด้านของบิ๊กเต่าเองก็จะมีการเรียกสอบเนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ในส่วนนี้นะครับทางบิ๊กต่ายเองครับพลเอกกิตรัตน์เองผบตรก็ให้หลักการว่าจะไม่มีการช่วยเหลือในฐานะตำรวจซึ่งหากพบพฤติกรรมใดๆที่เข้าข่ายลักษณะความผิดทั้งการฉ้อโกงประชาชนพรบคอมพิวเตอร์ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่มีข้อยกเว้นส่วนที่สองครับต้องมีการตรวจสอบเรื่องการแต่งเครื่องแบบตำรวจเต็มยศนะครับไปทำพฤติการเช่นนี้เนี่ยนะฮะก็คือการไปขึ้นเวทีของบริษัทดิไอคอนเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่และใช้เวลาราชการไปทำหรือไม่นะครับซึ่งในการตรวจสอบส่วนนี้ได้สั่งการให้จเรตำรวจแห่งชาติตรวจสอบความผิดทางวินัยโดยต้องจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับกลับมารายงานให้กับผบตรภายในเวลาสองวันนับตั้งแต่สั่งการครับทั้งนี้มีรายงานข่าวว่าหลังจากที่คลิปนี้ปรากฏเป็นข่าวนะครับตำรวจนายนี้นะครับยศพันตำรวจเอกก็มีอาการเครียดครับแล้วก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อรายงานตัวกับพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ